การขอคืนภาษีท่าเรือกว่างโจวทำสถิติสูงสุดในงานแคนตันแฟร์ สำนักงานศุลกากรกว่างโจวเปิดเผยว่า การใช้จ่ายของผู้บริโภคที่แข็งแกร่งในช่วงแรกในงานของแคนตันแฟร์ฤดูใบไม้ร่วงปี 2025 ซึ่งเพิ่งเสร็จสิ้นไปนั้น ได้ส่งผลให้ยอดการขอคืนภาษีของกว่างโจวทำสถิติสูงสุดเป็นประวัติการณ์ที่ 27 ล้านหยวน หรือประมาณ 124 ล้านบาท ระหว่างวันที่ 1-20 ตุลาคมที่ผ่านมา ได้เพิ่มขึ้นถึง 120% เมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันของปีที่แล้ว ในช่วงแรกของงาน China Import and Export Fair มีผู้เข้าชมงานมากถึง 157,000 คน กว่างโจวเป็นหนึ่งในเมืองแรกๆของจีนที่นำร่องระบบการขอคืนภาษีสำหรับนักท่องเที่ยวขาออก ปัจจุบันมีร้านค้าปลอดภาษีเกือบ 800 แห่ง ครอบคลุม 11 เขตเมือง นักท่องเที่ยวและผู้ซื้อจากต่างประเทศจำนวนมาก ใช้เวลาว่างระหว่างงานแสดงสินค้าเพื่อจับจ่ายในย่านการค้าหลักของเมือง งานแคนตันแฟร์ซึ่งก่อตั้งขึ้นในปีพุทธศักราช 2500 และจัดขึ้นปีละ2ครั้ง ถือเป็นงานแสดงสินค้าระหว่างประเทศที่ครอบคลุมและเก่าแก่ที่สุดในจีน ได้รับการยกย่องว่าเป็นมาตรวัดการค้าจีนที่มีต่อต่างประเทศ ทั้งนี้งานแคนตันแฟร์ระยะที่ 2 ได้จัดขึ้นระหว่างวันที่ 23-27 ตุลาคม และระยะที่ 3 ระหว่างวันที่ 31 ตุลาคม ถึง 4 พฤศจิกายน 2568